Mitsubishi Xforce สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Xforce สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่เป็นการต่อยอดความสำเร็จของ SUV ขนาดคอมแพคที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ อย่างแท้จริงรถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบ ให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยสปอร์ตแข็งแกร่ง และมีความโดดเด่นในทุกมุมมอง พร้อมเทคโนโลยีใหม่ ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยสนุก และมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะใช้ในเมือง หรือขับออกต่างจังหวัด Xforce ใหม่ ก็สามารถรองรับทุกสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ รูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi Xforce สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้แนวคิดการออกแบบ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi แต่ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัย และแข็งแกร่งกว่าเดิมกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้มีขนาดใหญ่ และเชื่อมต่อกับไฟหน้าแบบเลดทรงบางเฉียบที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อยกันชนหน้าและบังโคลนมีเส้นสายที่เฉียบคมช่วยเสริม บุคลิกสปอร์ตและความพร้อมลุยด้านข้างตัวรถเน้นเส้นโค้งเว้าที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ ที่ดูแข็งแรงและสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของรถ SUV รุ่นนี้ ด้านท้ายของ Xforce ได้รับการออกแบบ ให้มีความสมดุล ระหว่างความแข็งแกร่ง และความทันสมัยไฟท้ายเลดแบบเส้นแนวนอน เพิ่มมิติให้ตัวรถดูกว้าง และมั่นคงยิ่งขึ้นกันชนหลังถูกออกแบบ ให้มีมุมสูง เพื่อช่วยเพิ่มระยะมุมไต่ และมุมจากขณะขับขี่บนเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มสปอยเลอร์และดิฟฟิวเซอร์ท้าย เพื่อช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ภาพรวมของดีไซน์ภายนอกจึงมีทั้งความดุดันและความโฉบเฉี่ยว ในสไตล์เอเชียผสมยุโรปได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Xforce สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ ทั้งหมดเน้นความเรียบหรู และเทคโนโลยีล้ำยุคคอนโซลกลางใช้ดีไซน์แบบลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบมาตรวัดดิจิทัล ขนาด แปด นิ้ว ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน วัสดุภายในเลือกใช้โทนสีเข้ม ตัดกับลายเส้นโครเมียมเพิ่มความพรีเมียมเบาะหนังดีไซน์ใหม่ ให้ความกระชับ และรองรับสรีระได้ดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้า และระบบทำความเย็นในเบาะคู่หน้าเพิ่มความสบายในการเดินทางระยะไกล ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xforce สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบใหม่ล่าสุด ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองไวขึ้นและขับขี่ได้อย่างราบรื่น รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ เอ็กซ์ สี่ ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเช่น Normal Wet Gravel และ Mud เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับสภาพการทำงานของระบบขับเคลื่อนได้เหมาะสมกับสภาพถนนและความต้องการในแต่ละสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนของ Xforce ใหม่ ได้รับการพัฒนาให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงขณะเข้าโค้ง โดยใช้เทคโนโลยีจากการพัฒนารถออฟโรดของ Mitsubishi ที่มีชื่อเสียงมายาวนานระบบเบรก และพวงมาลัยไฟฟ้าก็ได้รับการปรับให้มีความแม่นยำ และให้ความรู้สึกควบคุมได้ง่ายทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ด้านความปลอดภัย Xforce สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูง A D A S ครบชุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติ เอฟ ซี เอ็ม ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน เอ ดี ดับเบิลยู ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี และระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทุกมุมมองขณะจอดหรือเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบอีก ทั้งยังมีระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง อาร์ ซี ที เอ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการ